ทุกคนครับ วันนี้ผมได้รับรางวัลจากทางโรซ่าเชฟแอทโฮมร่วมเวิร์กช็อปกับกิจกรรม Cook the Way You Are cook แบบไหนก็อร่อยยกคลาส เลยจะพาทุกคนไปร่วมเวิร์กช็อปด้วยกัน ได้ create เมนูอร่อยอร่อยสนุกมาก ๆ เลยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ สนุกสุด ๆ กิจกรรมเวิร์กช็อปจัดที่ ABC Cooking Studio Central World มาถึงก็ลงทะเบียนกันก่อน ดื่มเครื่องดื่มและอาหารว่าง โอ้โห ของทุกอย่างที่ทุกคนเห็น มาจากผลิตภัณฑ์ของโรซ่าทั้งหมดเลยนะครับ อย่างเมนูน้ำมะเขือเทศจากโรซ่าไลโคปีน ผมเองก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะเอามาทำน้ำมะเขือเทศรสชาติดีแบบนี้ได้ด้วย สถานที่และบรรยากาศในงานดีมาก เขาเตรียมผ้ากันเปื้อน wristband ฉากสวยๆ ให้ได้ถ่ายรูปด้วย ใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ ครับ คนมาร่วมงานเวิร์กช็อปเยอะสุดๆ บางคนผมเองก็แอบไปดูไปเชียร์ตอนเขาส่งคลิปเข้าประกวดใน TikTok มาเหมือนกันครับ เริ่มอยากรู้แล้วว่าฝีมือแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง ถึงเวลา cooking แล้วครับ เริ่มกันเลย เมนูที่ทำมี 3 เมนู แพนเค้กเบคอน candy store ทาโก้ ไก่ซาซูซอสหมาล่า drumstick และซุปแกงกะหรี่กุ้ง ว้าวๆทุกเมนู ปกติผมก็ทำเมนูง่ายๆที่บ้าน งานนี้ได้ skill การทำอาหารกลับบ้าน ไปใช้ซอสปรุงสำเร็จทำได้อีกหลายเมนูแน่นอนครับ ชื่อเมนูฟังแล้วเหมือนจะยากนะทุกคน แต่พอใช้ซอสของทางโรซ่าเชฟแอทโฮมเข้ามาช่วยรังสรรค์แต่ละเมนู ก็ทำให้ดูง่ายไปหมดเลย ที่สำคัญน่ะผมชอบเขาตรงที่เราไม่ต้องเตรียมเครื่องปรุงอะไรให้เยอะให้วุ่นวาย แค่บีบซอสก็อร่อย ไม่รู้ใครเป็นแบบผมไหมนะ บางทีชอบลืมเครื่องปรุง คิดว่าน่าจะมีแล้ว แต่เอ้า ลืมซื้อมาเฉยเลย 3 ขวดนี้เนี่ยช่วยผมได้เยอะมากครับ
โอ้ใหญ่มาก โอ้นี่เลยครับจะชิมแล้วนะ
อันนี้ถ้าดิฉันจำไม่ผิดนี่จะเป็นไก่ชาชูใช่ไหมคะ
อร่อย หอม ครบเครื่องเลย
โรซ่าเชฟแอทโฮมเอามาประยุกต์ออกมาได้หลายเมนู ที่สำคัญคือสะดวกและใช้เวลาในการทำไม่นาน ก็ได้เมนูว้าวๆแบบนี้เลย
ต้องขอบคุณนะครับทางโรซ่าที่จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปในวันนี้ โอ้ยังตื่นเต้นอยู่เลย ที่รังสรรค์เมนูนะครับ จากซอสโรซ่านะครับที่ทำมาได้หลากหลายเมนูแล้วแต่ละเมนูนั้นเป็นเมนูที่แบบ create สุดๆ และว้าวมากๆเลยนะครับ โอ้แต่ละเมนูต้องบอกว่าสุดยอดผมที่ยังตื่นเต้นอยู่เลย
ใครที่อยากลองสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมไปซื้อมาลองนะครับโรซ่าเชฟแอทโฮม